มามากินนอนป้าแตนนะมา
อ่ะสวัสดีค่ะ
มากินนอนป้าแตนนะกินนอนกระแตนนะมั้ย
อร่อยมากแต่แค่ใคร
เอ็มกินนอนแตนมาไหน
ดักแด้
นอนอยู่ไหนวะ
เอ็นฝากมาให้ย่า
โอ้
กินโลดกินด้วยกันนั่นแหละ
อากาศมันเหรอเอาหัวออกเอาก้นออก
เนี่ย
มันกลางอากาศ
เอาติ้มนี่ไปให้ลุงอ่ะติ้มนั้นนะมัน
เออเอาติ๊บหนึ่ง
ให้มันกระนิ่มดู
เอาติ้ม
พักมาให้พักมา
มีมันอันนั้นว่า
อืมอร่อยมากเลย
พักมาพักมา
อื ม
พักมากพักมาก
เปลี่ยนสิ
มันดีจังเลยเอ้ยเขาแบบปะปะปะ
ไม่ไอ้ไม่
อื
พักพัก
ไม่ไม่
ม
พักพัก
อืมอืมอืมมันเข้มมือมันเข้มดวงวะ
เฮ้ยจานนี้น่ากินว่ะ
เออ
เข้าก็คือเอิญ
เออติ๊บนี่นี่ติ๊บนี่ลูก
แล้วลุงกินติ้มนะ
อะไรกินเลย
อันอันนี้นะค่อยอุ่นค่อยเย็นอันอันนี้
ฮะ
เดี๋ยว
นะติ๊
เราไม่มา
นะกินละ
ไม่จานนี้น่ากินน่ะ
นั่งกิน
ตอนนี้น่ากินบอก
กินละกินละ
กะละมังอะนะ
โอ้โหน่ากินไหมป้าน่ากินไหมเจ๊เจ๊เจ๊
ว่า
มามา
หาไว้เจ๊ไว้เจ๊ไว้เจ๊
อือฮึ
ก่อนกินงั้นก็อร่อยนะอย่างนั้นอ่ะ
เออ
แต่ก่อนอยู่โรงงานกินงั้นแหละ
นะ
โรงงานไก่
เอา
เออ
เอาไปนี่
อันนี้ก็
เอาไปนี่
ลุงพากินแต่ว่ากินไม่เป็น
ป้าแตน
เอาไปนี่
ทอดกระตัน
นี่
อ้ามันติดมันมันเปลืองมันเปลืองต้องเอาออกหนึ่งตัว
ตันบ้านเรา
โอ้
มันเป็นพวงเลยใช่ไหม
แบบข้าวเหนียวก็
อืมอืม
อืมใส่ข้าวละ อืมอร่อยเว้ย
ดูภาพ
มันเปลืองอีกแล้ว
ชัดไหม
ดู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 
ชัดไหม
ชัดกล้องสวยมันก็เลยสวยไง
อื มอืม
ว้าวร่วงไหม
อืมผักข้าว
มีตังค์หมด
ใส่กับข้าว
ทำไม
ได้
กับข้าวกับข้าว
อะ นี่ใส่
อ่ะให้มันนวดใส่ข้าวหน่อยสิ
มาใส่ให้สต็อปไว้ก่อนแล้วจะเปิดให้
นี่ใส่ข้าวหน่อย
ด้วย
ใช้กล้องราคาหลายหมื่นไม่เป็น
มากินตั้งมา
แน่นะเปิดติ๊บนะเขาลุงนะและติมีมา
ตั้ง หนูยัง หนูเอาไม่ยัง
มันมันเป็นข้าวเย็นแล้วมันเยอะอันนั้นตัวนี้นะ
เอาไม่ใส่ข้าว จิ้มจิ้มจิ้ม
เออ เปิดติ๊บนั้นเขาลุงนะเอามาพี่ติ๊บนี่นะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แจ่วกับพริกสดบ่ค่อยได้บ่
อ่ะ
ฮะ
พริกสดบ่ค่อยได้บ่
อื
ไม่ได้ตำ
นี่แต่พริกอันนี้เนาะป๊า
ตำอันนั้น
ดอายจะตรวจบัดนี้
เอออุ่นดิต้ม
กินได้บ่เด้
แน่นมุมกว้างใช่ไหม
สิบ่เค็ดแข้วเพิ่นบ่เด้
อันเลย
ม
หน่อไม้ฮ้อนๆนี่แหล้วเค็ดแข้วได้คือกินเข้าไปนะ
บอก
ยำข้าวบ่ได้เด้ล่ะ
ดักแด้
แมนบอก
บ้าบ้าเหรอ
ว้ายแล้วกินของฮ้อนๆจังซี่นะ
หนูอ้ำยังอ้ำยังไม่น้อยอ่ะ
ยำข้าวนี่ตรวจเอาพี่
อ่ะอ่ะอ่ะ ฮะ
อันนั้นบอกตำตำเอามาคิดแดงนั้นบอก
อืม
ตำ
อืมอ้ำมั่ง
แต่หางผักคือแต่เก่าเฮานะ
อืม อ่ะอ่ะ อ๋อ
เดี๋ยวนี้เห็นแต่
อืม
พริกขั่วกับแจ่วกับปลาแดก
อืม อืมอืม
หางผักก็มีได้
ยังไงซอยไว้ในถ้วยก๋วยเตี๋ยวเยอะแยะหางผัก
เพราะหอมป้อมแล้วนะ
ต้องหกป้อมไม่ได้ยำเนี่ย
อืม
ต้องหกป้อมยำเดียว
ป้าดาวจ้ะป้าดาวแผนกแปลงผักเลยเนาะ
มันยำผลจะปุเนี่ยลุง
เก็บไปปลูกแล้วนั่นน่ะ
อืม
มันบ่กรอบเนาะ
ไปหาที่ปลูกใบเตย
ไปปลูกใบเตยแล้ว
กัปตันน่ะ
มันเดี๋ยวเดี๋ยวลุงมันมันผลมาก่อน
อ๋อ ทอดไหมไม่ได้ทอดกรอบ
ที่แรกว่าล่ะ อืม
เคี้ยวเคี้ยว
มีละทอดแต่เดี๋ยวหลายนะมันแล้วนะ
ทอดกรอบ
ข้าวผัดไข่น่าอร่อยจังเลย
จักหน่อยล่ะ
อืม
โอ้ย
อื มเอามากินแข่งกัน
โอ้แนนเดี๋ยวนี้มากินกระตันแล้วเนาะแนนเนี่ยเนาะ
กินอะไรเนี่ย
สิ้นเดือน สิ้นเดือนนี้มากินกระตันแล้วนะเราเนาะ
อืมเดี๋ยวยังหมดยังหมดยังมาแข่งกัน
ส่งมาให้กินนะเด้อ
เสือ
ยังไม่หมดเอาหมดแล้วนะเอาปากเปล่าเอาปากเปล่าดิ
ไปทางนี้เหยียบหยิบนั่นให้หน่อย
อ่า
ทางหน้ารถป้าที่บ้านน่ะมันจะมีถุงหมูทอดอยู่
โอ้ยขับรถกระปั่นเลยโอ้ยเนาะเก็บหมูได้วะ
อ๋อเข้ากินมันอ๋ออืม
ถุงหมูทอดอะทำไมล้วงนานจัง เอาถุงหมูทอด ไม่มีเหรอ
แต่ว่าป้อนลงไปเนี่ยยังไม่หมดเลยมือยังไม่หมดเลย
แต่หมาพาไป
กินแล้วเรียกดู
เหรอ
อันนี้เราตัวอะไรไม่รู้
ดักแด้
แอน
โอ้
อ
เออื
ม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันหยดมันหยด
อืม
อ่าน่าเศษหยดแล้ว
เฮ้ยมันไม่หยุด
แม่พี่ ไม่เมื่อกี้เศษมันหยดแล้วนิดนึงน่ะ
ไม่หยุด
โอ้โหแม่พี่อย่าเล่นอย่างนี้ขอร้องอืมไม่นี่ไงนี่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 มันติดมาจากกรอบๆนั่นน่ะพอเห็นเต็มตาเลยเด็ด
นี่มันจะกบ
ตาดีเลยเนาะ
อืม
แม่พี่ก็แอบใส่ไปเลยตอนแกหันมองจอโทรศัพท์แล้วตักใส่ผักอะไรบอก
หอมจังเลยปะ
อืมหอมเลย
เพื่อนนะมันเอาเหล้ามาดมโคกเราแค่เอามาดมก่อนเรารู้เลยอืมเพื่อนมันชอบแกล้ง
แล้วลูกกินเลยค่ะ
ว่าจะรู้ไหม
อร่อยมาก ลวกลวกลวกจะได้หลายรามอร่อยคนเก็บยังไงเก็บเหรออืม
ข้าวเสร็จแล้วเปิดทำการแสดงเด้อ
อืม
อ่ะ
ทำก่อนเด้อมาแข่งกันกันที่ เราจะไปหาแด้กันเดี๋ยวจะพาไปหาดักแด้ไปเปล่าข้างหน้าเนี่ย
เสือแจงนงไรนงนงคลิปพ้องอ่ะ
เดี๋ยวเขาไปหา
อะไรนะ
ผู้ไปรุดไลฟ์สด
นี่ของจริงนะเหรออืมอยากได้เป็นของจริงเลยใช่ไหม
ไลฟ์สดบอกบุญโตครับนงคลิปพ้อง
อ๋อนะนะจบนะการตุ้มโฮมเมื่อเช้านะจบคลิปนี้เราก็จะ
อืม
ฮะ
ร่วมบุญนะติดต้นกันแล้วก็โอนเข้าบัญชีวัด
โอ้ยแซ่บเลยบัดนี้ ฮะ
นะร่วมบุญกันเข้ามา
มีสีสันจังหน่อยไหม
ไลฟ์สดกันวันนี้ทั้งวันนะ
กินแต่ของเหี่ยวๆอยู่
เป้าหมาย ในวันนี้วันที่ห้าของการไลฟ์สดต้องครบหกหลักนะ
ครับ
พริก
ก็ละคือลืมว่าเจ้ามากแก้วอันนี้แล้วเขาเอ็ดแก้วอันนั้นเลยพอได้เอ็ดแต่แก้วอัน
พริกขั่วคือของเหี่ยวนะ รสมันจะไม่ใช่มันที่บ้านจังหน่อย
อืม
เลขที่บัญชีวัดโคกสมอนะฮะศูนย์หนึ่งเก้าเก้าแปดสองห้าห้าสองสี่สามสี่
อืมว่ามันหล่อหาเจ้ากันยังเข้มพอแห้งเรา
คนละเล็กคนละร้อย
หล่อฝีมือพร้อมแห้งเข้มบ่า
เพิ่มความนัว
อืมแต่มันจับยังมันจับเดี๋ยวจะจับมาเด้อ อร่อยไหมคะหุงข้าวด้วยอืม
ไหนเรากินกินยังไง
อืมกินด้วย
กินยังไงให้ดูหน่อย
มันกระบอกกระบอกจนมือมันพิ้นไปแล้วยังไม่ให้กัน
อย่างนี้เหรอ
ข้าวด้วย อืมอืมเก่งนะนี่โอ้
อืม
อืมมีหลายคำมานะเฮ้ย
ป้อนคนป้อนปลาบ่
อืมเอาไปเลยไปเลย
โอ้
อ้าม
ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้
อื
ยวันนี้ป้อนด้วย
ม มันแต่ปวดจะคล้องให้เนาะ
อื ม อยู่เป็นนะมินน้อยนะ
เอาป้อนเอาป้อนป้าแตนนี่ดู
ยังก็เตือนเลยให้อันมาเพียบเป็นตุ๊บปลอกปอกหันเรียบร้อยได้น่ะ
อ่ะ
อืม
บอ
อยู่เป็น
ป้อนนะ
ปอง
นะเราอยู่เป็นนะมินน้อยเดี๋ยวนี้
มีดป้อนนะป้อน
เอาป่ะ
อืม
เอาเนื้อกินข้าว
ไม่ไม่
เป็น
ผัด
อืม
เขาจะกินข้าวผัดเขาไม่กินเนื้อ
นะ
หมูหมูเนื้อ
อ่าหมู
กินได้หลายคำมิน
โอ้สมมติตัวกับหอนเนาะ
เอาไปเลยอันนั้น
เอา
เอาเห็ด
เอาเฮ็ดเฮ็ดออกมาหน้าไม่ออกเว้าอัน
ให้ยูค่าอ้อยเฮ้ยอ่ะมันไปหาป้านี่เนาะ
ไม่ออกเว้าอัน
หืม
พอให้ยูค่าอ้อ
เยอะมือ
บ่
เพราะว่าเห็ดระโงกออกแล้วบอก
เห็นมันม่วงยังไงผมอ่ะ
อ๋อ เห็ดขมบอก
น่ะลองดูป่าเนี่ย
เห็ดพึ่งขม
เอ้า เห็นที่ศรีสะเกษเขาเก็บเห็ดระโงกแล้วเนี่ย
วันนี้ฝน
อยู่มุกดาหารก็เก็บบางคน
เออ
จะได้มา
แล้ว
อืม
ฮะ แต่เก้านะมันมันประมาณแต่หัวปีนะเนาะ
อืมบอกพี่มันใส่ไปหาบอก
อืม
จากโลก
ที่กระปุกสวนยางไว้อะ ที่
อะไรลูก
อะไรอะ ที่ศรีสะเกษอะ
กินน้ำไหม
ต้นยางนาบอก
กินน้ำไหมลูกนะ
เออ มันขึ้นแล้ว
อันนี้อ่ะ
จะลำเรือนยาจะบอกเขา
ไอ้เสือ
เราทำคลิปลงช่องไง
อันนี้
สี่วันที่ผ่านมา
แกงหนอหนอใหญ่
ทำเลยอ่ะ
ฮัลโหล
เอาเถอะอ่ะ
เคี้ยวก่อนลูกเคี้ยวกินก่อน
แล้วมีต่ออยู่
เคี้ยวก่อนแล้วค่อยกินน้ำถ้าไม่เคี้ยวกลืนนะมันติดคอ
ที่เราลำแล้วก็ไม่ลำ
ข้าวหลายคำไปเด้อปลำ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 น่ะ
ถ้ากินข้าวกับมะม่วงแสดงว่าแก่
อืม
อ้าว
น้ำมนต์อ่ะ น้ำมนต์เนี่ยเห็นอย่างนี้ไม่ได้นะกับโอมอ่ะ
อืม
โอมไม่กินอะไรเลยเลยจิ้มจิ้มแต่มะม่วงสุก
อื้อฮือ
แม่นี่กลับไปกินกระตันอยู่บ้านแล้ว
กระตันนั่น
ยังมีได้กิน ยางกับโลสี่สิบเนาะ
ไม่เห็นลุง
อื้อฮือ ได้ราคาเนาะ
อืม แต่ไม่รู้ว่ามันจะสี่สิบนานแค่ไหนนะ
เป็นเศรษฐ เป็นเศรษฐีแน่แล้ว
บอก
อืม
บัดนี้เนาะ
ถ้าอุ้ยถ้าอย่างว่ะมันก็ลงคือเก้าแล้วลุงเอ้ย มันเป็นธรรมชาติ
อืมแต่เขาว่ามันมีคนสูงเขาเนี่ยเถอะตั้งแต่
เออฮาแมนอยู่ในรอบปีอะ
ตั้งแต่เขาอยู่มากกี่
อย่างอย่างคนรวยน่ะหมดพี่จะเถอะ
ยาง ยางปลาเผาแน่นี่นี่ต้นใหญ่
สูงสุดสามสิบ ฮะ
แปดนาทีแล้ว
โอเค
ต้นฮักกงย่างนี่ตากเอาต้นเดียวกับมันเป็นสามกระบุงหมอ
ยังหลายปี